กินข้าวพี่น้องกับแกงเห็ดปวก พี่สาวส่งมาให้จากศรีสะเกษค่ะ เพิ่นเก็บแล้วเพิ่นก็นึ่งใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้ให้ แล้วเพิ่นก็ส่งไปรษณีย์มาให้ แซ่บคือเก่า กินกับข้าวเหนียว ดอกงามๆ เลย ดอกอ้วนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ซดน้ำฮ้อนๆ เข้ากัน บ่มีช้อนกลาง กินผู้เดียว ปั้นข้าวเหนียวจ้ำน้ำมัน สู้แซ่บแซ่บ อยากให้พี่น้องเบิ่ง หากินยากเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่อยู่บ้านเฮา อยู่บ้านนอกเฮาเนี่ย บ่ค่อยได้กิน เพราะว่า อยู่ในเมือง ถ้ามาอยู่ในเมืองแล้วมันสิแพงเนาะ มีอยู่แต่ว่ามันแพง แพงแฮง เหมือนกับไข่มดแดงอะ ไข่มดแดงก็แพงแพง อุ้ย แซ่บ แซ่บแฮง